มันแล้วกันก็เอารถออกมาก่อน เคลียร์กันได้แล้วตอนนั้นบอกว่าบอกก่อน อีเหี้ยเออกูเล่นเกมอยู่เนี่ย ขยัน เอา เอา เอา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 
เหี้ยมันจะชมหรือมันด่าวะ
ทำไมวะ
เย็ดเคโคตรเท่เลยว่ะเพื่อนกะโหลกโคตรเท่เลยว่าอย่างเงี้ยมันชมหรือมันด่ากูวะ
กะโหลกโคตรเท่ไปใส่ชุดอะไรมาวะ
กะโหลกโคตรเท่เลยเพราะว่า เหี้ยกูสับสนมากเลยคำชมมึงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ออกมามีคนมาปาดไปแล้วนะพี่ตินจะบอกให้
เออไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
จะไปหาชมใครอีกนะเพื่อน
เออ
กูลำบากใจแทนคนโดนชมมึงว่ะ
ประเด็นคืออะไรปะหัวเครื่องกู
ร้องละ
เวล24คือ เวล24คือ มึงเน้นเติมมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็อาจจะเป็นไอดีสร้างใหม่ก็ได้
มีไอ้เหี้ยแม่งไปบังคับอีกว่ะ
ช่วงนี้เห็นใน TikTok ก็สร้างไอดีใหม่กันบานเลย
โอ้ตาย
ขวามือตีหนึ่ง
โอ้สร้างตอนนี้เนี่ยนะ
เขาบอกสวัสดีไอดีใหม่เขาว่าอย่างเงี้ย
เห็นแล้ว ไอดีไก่ไง ก็เอามาปั้น
เห็น 3-4 ช่องแล้ว
แบบแบบ ถ้าเริ่มเล่นใหม่มันจะเจอบอทเยอะ มาแล้วนะจ๊ะ กูดิ่งแล้วค่ะ
นะ มันลงไหนวะเนี่ย
ที่หนึ่งนะที่
นี่ไงใต้เราแล้วนี่ไง
พี่มันอยู่กับเราเลยเนี่ย เอ้ยสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว ตรงนี้ แล้วกูมาแล้ว กูได้ทำการล้อมมึงไว้หมดแล้ว แต่กูไม่มีปืน ไอตัวเอ้ย
ร้องอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร
โอ้ยกูแม่งเจอ
เพื่อ
พี่ติน
อย่างนี้แล้ว อู้กูปวดหัวเหรอวะ โดนหลายรอบแล้วนะไอ้แบบเนี้ย
กูเพิ่งได้ปืนเฮ้ยพี่กูไปก่อนเลย
โอ้ย ปวดหัวมากเลยเจอแบบเนี้ยเฮีย ไม่มีเกาะแล้ว
อืม
มาเล่นเดี๋ยวเอา นี่แหละไอ้นี่แหละ
ศพจีไอ้สัตว์
เห็นปะ
ว่าเออมัน จังหวะอย่างงี้อีกแล้ว
มึงสดจีเหรอฮะมึงสดจีเหรอ
อ๋อ
โอ้ยกูโดนลูกซองโคตรแค้นใจเหรอวะ
แขนแขนแขน ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนะยิงพี่กู
เนี่ยมึงฆ่าพี่ก
ู ไอ้เด็ก
เดี๋ยว
แล้ว
เหี้ย
ไปใช้แบตรอก่อน
พี่กูบอก ขอเม็ดเดียว
เดี๋ยวไปใช้แบตรอก่อนแม่งกับเม็ดเดียววิ่งขึ้นบันไดมาแลกกัน เรียบร้อยเลยตามเดียวเรียบร้อย
แลกกันอีกเอ้ยให้พี่ตินเฝ้าไก่ดิ
<laughs>
ตินเฝ้าไก่
เดี๋ยวไปชาร์จแบต
มีประโยชน์ทั้งนั้น
ไม่
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอเคโอเคเดี๋ยวนัดหมายไป ก็เห็นตีเดี๋ยว ชิบหายแล้วลูกค้าอีกแล้ว ฮะ เออ
ตัวแม่หลอดสองหลอดครับไอ้นี่ช่วยหลอดสองหลอดที่แล้วก็
ใช่
รีบออกไปดูไก่อะยัง
ไอ้นั่นไปด้วยไอ้
ก็เนี่ยมีสายสอง
ไงไม่รู้
เบอร์แล้วก็
สองเบอร์
มีชุด
นั่นนะ ไปเลยแล้วก็ใช้หลอดสองหลอดเพิ่มหลอดสอง ว่าหลอด
ใช่ ใช่ใช่
ก็อะไรชุบผีเสื้อ
พี่ตินโยนเกม
ใช่ใช่โดนเกมแน่
เอาละ จบเกมนี้แหละ
ที่นั่งต่ำหรือว่า
แพ้ละ
อืมมันต่ำ
ต่ำ
ทำไมอ่ะ
ดูแลมันท้องหน้าออก
ใช่
อยู่บนพื้นผมแต่นั่ง
ใช่ มันเป็นโซฟา มันเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้นอนแบบนอนต่ำ อืมหนึ่งสองเจ้าเดียวกันหมดเลย อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ที่เป็นท่อเหลืองหนึ่งสอง ตั้งแต่อันนี้เลยเหรอทั้งหมดเลยปะ อืม ไม่รู้ว่ามี สี่ใบ เดี๋ยว
เออจริง
ยังไม่ได้หักเลยนะ เพราะว่าทำของดีไปแล้ว รวมให้
ตังก่อน
อันนี้คือเบิกตังก่อน คืนนี้แปะไปด้วยไหม
รวมแล้วก็หักค่านั้นให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยหัก
อ่าอ่า
ลงไปจ่ายก่อน
9 7 7 9 9 9
มันจะตกแล้วทุกวันทุกวัน
ไป
บ้าน แต่ไม่ต้องไปแรง
ฮะ
ต้องไปบ้าน
ทำไมอ่ะ
แกชื่อที่แรง งานของที่บอกเขาทำเขาก็ทำให้หมดอะ แกเที่ยว เพราะว่าเมียลูกก็มา แต่ละคนเราอยู่มา ลงมาอยู่ดีกว่า เราก็ไม่ได้ว่า จะไป เร่งเขา ก็เหลือมันเป็นโลกก่อน
ยอดมัน เป็นยอดรวม 11443 ลบ1080
เด็ก
-1080อันที่คือแล้วยอด11,313แล้วเดี๋ยวบีมาหักกับไอ้นี้บีก๊อปปี้ บีเอายอดที่หักกับ จ่าย ใช่ใช่
คือก็
ไม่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 อัน
สามหกสาม
ใช่ ใช่ใช่
ทำไมวันนี้ลูกค้าพี่บีเข้าดีจังวะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ คนเหรอ
มีรถบักกี้จอดอยู่
ยัง ขอ
ไม่รีบไม่รีบวนหาแม่งอยู่
เก้า ก็ ได้
จอดอยู่ไหนน้อง อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านพี่เจอยังไม่เจอตัวนะเจอแต่บอท
ลบ
มีเบกกี้จอดอยู่ไหนเห็นปะ หมันละกูหาแม่งเลยสัตว์
บนบ้านพี่บนบ้านพี่บนบ้านพี่
30
เฮ้ยอุ๊ย ใจพี่อาร์มดรักพี่
ก็มีคันหนึ่งเหรอ
บอกนะกูบอกนะ ไอ้สัตว์นิ่งกูวนแล้วนิ่ง
ได้ไหม
คูณแปด
โอเคเสร็จ อืม เสร็จ ยอดที่ต้องจ่ายประมาณเท่าไหร่8,000หรือ9,000วะ มาแล้วจู้ ก็จะมากู มีรถบอก เชี่ยหลังบ้านโอเคมีมอไซค์ กำลังไปใจร่มๆนะจ๊ะ โอ้มี airdrop ตกตรงนี้ด้วยอะ เหินเวหา
แล้วเพื่อนมันไปไหนหมดวะ
ไม่รู้ไม่รู้อาจีป่ะ
ที่มาตัวเดียว
ไอยูขี่รถอะไรวะนะ
บักกี้บักกี้
อ๋อฮะ ขี่บักกี้เหมือนกันเลย พี่อาขี่รถอะไรมอไซค์เหรอ
บักกี้
ยากับบักกี้
ไอเฮียบักกี้สามคันน่ะ
นี่มาเอาของในรถเนี่ยบี
จะบอกว่าไม่มีของ เฮ้ยไอยูไอยูไอยู
อืม
รอราคาราคานะ
ยูยูยูอยู่ใน shooting
ไป
อยู่ใน shooting น่าจะบอท
ทำไมกูไปจอดเมื่อกี้ไม่ยิงกูวะ
บอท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  มึงวิ่งออกมาดิ
Watch out!
มีอีกเหรอพี่
คน
Watch out!
เอ้ย คน
อ๋อก็บอกคน
ไอยู ชื่อจ่าจุ๋มเลยเนี่ย
เอ
ตี้มันหนอหรือว่า
เบิร์ตตี้เลยที่เดียวเชียว
ตัวนี้บอท ตัวนี้บอท
ไม่มันบอทไหม ไอเชียนี่ยังคลานอยู่เลย
ไปไงมาไงวะ
เนี่ยกลางตึก
มันอยู่บ้านข้างบนปะวะพี่มันจะคลานขึ้นข้างบน
ต้องดูดิ
นี่ไงพี่มาแล้วข้างบนบนหัวผม
แม่งคลาน มาแล้ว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 
Marked a location.
นี่ในรันเลย
ดอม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  เดี๋ยว ดีบ้าง เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Help!
พี่
Watch out!
ไอ้เหี้ยคนละตี้ ดาว
สวย อยู่นี่
Marked a location.
วิ่งเข้าไปหายูอย่างเดียวเลย สุดเหลือ70 นัดแล้วอะ
รีบ
เหลือใกล้ๆอีกตัวนึง
เหลือห้องน้ำเหลือห้องน้ำ
แป๊บนึงนึง แป๊บนึงนึงนึง ต้องดึงไมค์ที่ R80 เลยตอนเนี้ย อยู่ดีมันบั๊กเบาจังว่า
เหลือห้องน้ำตัวเดียวจ้า
อ่าฮะอ่าฮะพี่ ไม่ให้มึงคานแน่นอน
Thank you.
มีรถปะล่ะ
นี่โอ้ยรถคันนี้พัง
โอเค ยูมาแล้ว
ไปเลยไปเลยล็อกให้
อยู่บอกว่า
อยู่หลังห้องน้ำมันเลย
ในห้องน้ำไม่เห็นพี่
แต่วิ่งขึ้นขวาไป รถพังแล้วเนี่ย
เออกำลังดูอยู่แป๊บนึงนะ แล้วน้ำมันรถใครวะเนี่ยจะหมดแล้วด้วย
I need a mag.
สวยแล้วกู ต้องไปอยู่นานอยู่แถวนี้
อยู่ข้างหลังพี่
Help! Watch out!
เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ย คือหานานมาก ในตัวไม่มีเหี้ยอะไรเลยเบียร์
มัน3-4 ถังอะโต
ไปอยู่ นี่ของในรถไอบี
ในตัวฉันมีทุกอย่าง
Marked a vehicle.
ยกเว้นยา
ขอบคุณนะ
เอ้าเหรอ
ฉันก็ไม่มียา
นี่ออกมา
ขอบคุณครับ งั้นลงไปฟาร์มอ่ะพี่แค่นั้นอ่ะ
Marked a vehicle.
นี่เอาสโคปในรถสโคป8แล้วก็อะไรเนี่ย
โอเคโอเคมี6 แล้วพี่
กระสุนเขียว
รถบีอยู่ตรงนู้นอะ
ไม่ล้อยางมันแตกแล้วเอาของมาก่อน
อืม
แล้วตัวนี้เหรอดูยัง
ใช่ถ้ายางไม่แตกก็น่าจะไหว
อืม
ไหวชิวไหวชิว
นี่ M4 อ่ะ
มีคน พี่มีคนยิง flare ตรงนี้อีกอะ
เอารถบีอยู่เลย
รถบีนู้นบีวิ่งมาแต่เดี๋ยวเอารถมันไปเอา
เหรอ
buggy ก็ได้ มันยิงอีกลูกหนึ่งด้วยนะไม่ได้ยิงลูกเดียว แต่ว่าไอ้เหี้ยนี้เขาต้องมีตังค์
อืม เขาต้องเป็นคนรวยเหรอ
แน่ๆ พี่ควรมีตังค์
เดี๋ยวถือใบสั่นก่อน
อืม
ตั้งไว้
สวยสิครับแบบนี้ เราจะต้องใช้บัตร
มันมีเหตุผลเลยที่ต้องมาแถวนี้วะ
มันได้ยินเสียงเรายิงกันหรือเปล่าเมื่อกี้
มันได้ยินเสียงยิงวะ
ดูแล้ว มันจะบาซูวันนี่บาซูวันนี่อยู่กลาง
โอ้ย ยางหลังมันแตกถ้ามันถึงได้ขี่แบบเนี้ย มุมเสยเลยป่ะพี่ แถวนี้เลย วะ นี่ไง
อือหือ
อีมาลีวะพี่
น่าจะอยู่ในคอน กับตา
ยืนเก็บของอยู่เนี่ย มีรถมาอีกตีหนึ่ง หน้าบีดาเซีย ถึงเดียวกันหรือเปล่าพี่ ขอดูหน่อย ซ้าย พี่ระวัง สวย และอีมาลีอะพี่อีมาลีมาลิอะไรเนี่ย
เตะตายหาแล้ว
อ๋อเหรอ ไป
มาอะไรกันเยอะแยะจังวะเนี่ย
นี่เขาก็ยืนเก็บของชิวเกิน
นี่ไงตมารีอยู่นี่
อืม อุ้ยอีกที่P90 <gasps> ไม่กอดไอ้เหี้ยกระสุนเหลือนิดเดียว กอซ่าว่ะเล่นนี่ครับรออะไร ไปดีกว่า
Airdrop
Marked a location.
อ่ะฮะ มีตี้มาเสือกอีกปะเนี่ย จริงๆเราต้องไปเปลี่ยนรถแล้วเนี่ย
อืม
บักกี้มันท้าทายเหลือเกินนะพี่
อืม
บักกี้ท้าทายมันต้อง โอ้ โอ้ มีคนเดียวนะ มีบ้านล่าง น่าจะธงฟ้า เหี้ยเอ้ย MK เดี๋ยวพี่ไป เปลี่ยนรถเดี๋ยว ไม่รู้มีใครเบิกรถหรือยังนะเพราะลงรถตอนแรกยังไม่เบิก เบิกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมาเบิก ใครแม่งเบิกวะ
โดนใครมาเบิกด้วยเฮ้ย ข้างใน
นี่ไงใครมันเบิก ไอ้เหี้ยนี่ไง
เอารถไปไหนอะ
ไม่รู้
รีบออกครับ
แปลว่าคนละที่ฮะนะ
ข้างบนมีคู เป้
Watch out!
อืม ถ้าไอ้
Watch out!
เราไปพี่
ไปดอกไปดอก
เข้าบ้าน เข้าบ้านตัวหนึ่ง
พี่
Watch out!
ไอ้นี่มาเป้
คูเป้คูเป้
สวย
นี่ไงรถอ่ะนี่
ยางมันแตกหรือเปล่าพี่ยางมันแตกจริง
กลางแตกพี่
มันถึงได้ดิฟไง บีถึงไม่ ปกติมันไม่ดิฟ
งั้นไปเอาดอมอยู่โน่นอ่ะ
หน้า เจอ
Watch out!
ดอมอยู่บ้านโน้น
แล้วดอก
ไหวไหมวะวง ตรงนี้มันนอกวงเปล่าวะ
มันนอกวงอ่ะดิไม่แต่เรามีดาเซียตรง
ยาดอมมันเด็ก
ดอมไหนวะ
หลัก ผมยังไม่รู้นะ
ไม่แต่มันมีดาเซียนี่เห็นไหมเห็นดาเซียปะ
เห็นแล้วตอนที่มันมาจอด แต่ไม่ค่อยคุ้นชินดาเซียเท่าไหร่ แล้วเสื้อก็ธีมไม่ใช่ไม่เข้าด้วยเสื้อ
โอ้ยพี่มันยิง flare ว่ะไอ้บ้านล่าง
อือฮึ สงครามแน่เลยวะ
โอ้โห อ้อมอ้อมอ้อมเลย
เรือ
โอ้ยเหี้ย ไม่รู้กี่ตัวแล้วจะอ้อมไปเล่นยังไง หาทางแบบพี่
รถจี๊ปอ่ะหลายคน
พี่อยู่ซ้ายกับขวาเลยอะ
รถจี๊ปอ่ะหลายคนอ่ะ
สามชั้นมีครับ เหลือซ้าย น็อกพี่ เหลือ ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ช่างมัน
มันเลยอยู่กับสามชั้น
เพื่อว่าอยู่บ้านซ้ายวะ
ดีว่าอยู่บานระเบียง
อืม แต่เห็นตัวเอง ปาระเบิดก่อนเลย
ทำไมกูปาไม่ลงร่องตลอดเลยวะ กูปาเลยตลอดเลยเว้ย เอ๊ะ ใช่ บันไดไม่เห็น กูว่าแล้วมึงหลุดมึงหลุด
เหรอ
มึงหลุด ไอ้เหี้ย มึงนอนหลุดตรงนี้นะ
We're the best.
ว่าแล้วทำไมปลาไม่โดนสักที